ดาบแดงไหมอุ๊ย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 ขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยอุ๊ยได้แข็ง ได้แข็งแล้วไงเรา
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
อุ๊ย โอ๊ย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 
You really think you're different, man, you must be kidding.
โอ๊ยโอ๊ยไม่น่า รอดนะ
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
ไป เลยแล้วกันไปสุดเลยแล้วกันเพราะว่ามี
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
แข็งไงอุ้ยขอ mage ได้ไหมเล่า ขอ mage ได้ไหม
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
เล่าขอ mage ได้ ไหมเล่า โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับก็อยู่กับผมไฮโซซ้อกกาวนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับการ solo rank อีกเช่นเคยนะครับด้วย Nakroth นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาลองแบบ เกมนี้อยากลองเล่นแบบ damage ล้วนไปเลยวะไม่ออกดาบใหม่อ่ะมันจะเป็นไงวะคือ รู้สึกว่าเล่นแบบดาบใหม่มันก็สนุกแหละแต่ว่าแบบไม่ได้สัมผัสพลังดาบคีบวกดาบแดงแบบมานานแล้ววะ เกมนี้เราพลาด เราต้องห้ามพลาดด้วยเดี๋ยคือเราชนกับเอรันดอร์มันเวทวะ โอเคกันได้คือเราชนกับเอรันดอร์เนี่ยคือ Nakroth เอรันดอร์คือ Nakroth ค่อนข้างแพ้เอรันดอร์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ในช่วงต้นเกม แล้วคือ ถ้าต้นเกมอุ้ยเดี๋ยวนะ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 อุ้ยดึงสวยจัดดึงสวยจัด ดึงสวยจัด ได้ไหมเนี่ยน่าได้ช้างครับไม่น่าได้อีกี้นะอุ้ยเอาเดินมาแบบนี้อุ้ย มาดิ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 อุ้ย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 ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องฟาร์มก่อนอุ้ยดึงได้ดึงสวยจัด เชี่ย คือ พูดต่อแล้วกันถึงไหนแล้ววะ อ๋อคือเอรันดอร์กับ Nakroth เนี่ยคือ มันจะมีข้อที่แบบว่าได้เปรียบกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าใครเกิดนะหรือแบบ snowball ได้ก่อนคือฝั่งนั้นจะโกงมาเลยเว้ยโกงกว่ากันไปเลย นั่นแหละคืออุ้ยปืนฉกได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยอุ้ย ulti ผิดทางแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แบบนี้ก็รีไปเลยครับมี blue ไหมถ้าจบแล้วเนี่ย มี blue ไหมโอ้ยโอเคมี เวทต่อเลยครับ นี่เป็นไง เลื่อนออกมาช้าด้วยเราน่าจะได้ blue แต่เราจะรอดหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ย กับโดนโอเคเรารอดครับ บูรันดออยู่นั่น กันได้ไหมกันบูได้ไหม กันได้ไหมอู้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้แต่มันเจ็บ อุ้ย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 โดนอีกกี้ ต้องดูดเลือดก่อนว่ะ โอ้แลกบูกันไปว่ะ คือเราพยายามเวทนะ คือถ้าอย่างสมมุติเราจบ dark เนี้ย เราไม่ใช่จบ dark ดิเราตี dark ตายเงี้ยเราก็เช็ค red นะว่าเขา red เขาอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่เราก็เวทนะ อะไรนิดหน่อยเวทของในป่าของเขาได้เราก็เวทนะครับมันจะตัดทรัพยากรเขาไปได้เนาะแล้วมันจะทำให้ มันจะทำให้ตอดไปก่อนมันจะทำให้ตอดไปก่อนมันจะทำให้ฝั่งเขาแบบ หาตังค์ได้ช้ากว่าเรานิดนึงนะแล้วเราจะรวยนะ นั่นแหละ มาดักเอรันดอร์อยู่ดึงได้ไหมดึงได้ดึงได้ก็ตีไปธรรมดาพอไม่ต้อง ulti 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 น่าจะไม่มี red หรือเปล่าเพราะว่า red ยังของเรามันยังไม่ได้ reset แต่ ไม่เอาดีกว่า 3-0 แล้วว่ะอุ้ยเลียวม้าเลียวม้า เลียวม้าขอตอบไปหน่อยขอตอบไปหน่อย เรื่องนี้มันกวนตีนนี่นะ Nakroth อะเข้าไป skill 2ฟันแล้วก็ออกมา คือ late game เนี่ยมันไม่ใช่กวนตีนนะมันแรงนะ ทำแบบเนี้ย อุ้ยมีบูขึ้นนะบูขึ้นนะบูขึ้นนะ เรนดอยไม่ตีด้วยแบบนี้ก็เวทเลย เวทเลย เวทเลย เวทเลยโอเคได้บู ได้บูเสร็จแล้วเรากลับไปเอาบูเราแบบนี้เอรันดอร์ก็ไม่มี buff เล่นดิ เอาแล้ว buff อยู่ด้วย no buff ไปดิเอรันดอร์บอกเลย เกมนี้ no buff ไปดิ จับแค่ red พอเกมเนี้ย blue ไม่ต้อง แบบนี้เอรันดอร์เล่นยากละ มันจะฟาร์มช้ากว่าเราอยู่นะ อุ้ยต้องรับกลางก่อนวะ mage ไม่อยู่ mage ไม่อยู่ก็ของแสลงดีครับกลางเนี่ย ของแสลงดีครับ ดักลายเดินอิกกี้หน่อยละกันบน2ตัว อุ้ยดึงได้ดึงได้ดึงได้ก็ตีธรรมดาพออุ้ยปืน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 ไปไหนครับไปไหนครับเนี่ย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  บนไปบนแรกล่างไปดิ บนแรกล่างไป อุ้ย น่ากันกลางได้ครับไม่น่าเสียนะ เอาเวฟไปก่อน ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวมา เฮ้ยไม่น่ารอดนะ โอเคไม่น่ารอด เราน่าจะสวนบนคืนได้วะ น่าจะได้3ป้อมนะคิดว่านะ3ป้อมนอก3ป้อมนอกใน5นาที โอเค ชิลครับมีเว็บมาเล่นด้วย แต่นี้เกมน่าจะเร็วนะคิดว่านะไม่น่าถึง15นาทีนะ อุ๊ยเห็นเลสด้วย เวทเด เข้าเลสเลยเด เวทเลยเดอุ้ยเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะทำไมมันตอด เอ้ยโอเคได้อยู่ ไป ตัดแม่งหมดอ่ะเอ้ยเอรันดอร์เอรันดอร์ใจเย็นใจเย็นพี่พี่พี่ครับใจเย็นขอโทษขอโทษเอาแค่เลสเองพี่ ขอโทษได้ไหมเล่า เหมือนเพื่อนจะแคมป์อ่ะลายเดินแบบนี้โอ้ได้ปืนมาเราใส่เอรันดอร์แล้วกันมีเพื่อนตามมีเพื่อนตามนะแล้วก็กลับไป refarm ครับ ผมว่านะถ้าเกมเป็นแบบนี้คือ แป๊บเดียวน่าจะจบครับคือ6นาทีนี่ป่าเอรันดอร์คือพังไปแล้วอ่ะ หาที่ฟาร์มยากจัดเอรันดอร์ตอนเนี้ย ทีมว่าแทบจะคุมหมดเลย แล้วทุเรนที่เป็นเกมแบบนี้ครับ Nakroth นี่คือแบบ แรงอ่ะบอกเลยว่าแรงมาก ไปครับสถานีต่อไป อะไรดีขึ้นอะไรดี ดาบแดงไหมอุ๊ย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 ขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยอุ๊ยได้แข็ง ได้แข็งแล้วไงเราฮะได้แข็งแล้วไงเราอุ๊ย เมื่อกี้ผมว่าผมกดแข็งแล้วนะทำไมมันกดไม่ติดนะ เกมกากโอ้โหเกมกาก แล้วเกมนี้ rune ที่ผมใช้ไม่ใช่ rune คีด้วยนะผมเอา rune เจาะเกราะมาเล่นนะ ไม่อยากหวังดวงว่ะเกมนี้ไม่อยากวัดดวงกับตัวที่แบบมันชนะทาง Nakroth อุ๊ยปืนโอเคได้ปืนมา ไป dark ไป เอาหมดอะตอนเนี้ย เอ้ย8 นาทีมันขึ้นมันต้องได้ป้อม slow หมดแล้วเนี่ย มันต้องได้ป้อมกลางหมดแล้ว อุ้ยมันดอกกลางทำบนแล้วกันเอา wave ให้สูงไว้ก่อน เราขาดอีก1,100เราจะได้ดาบแดง คือแล้วดาบแดงแล้วเราจะแรงนะ เราจะแรงแล้วเขาจะยืนยากนะ เราจะยืนยากเอ้ยเขาจะยืนยากนะอุ้ยดึงใครได้เรือม้า ไปเลยแล้วกันไปสุดเลยแล้วกันเพราะว่ามีแข็งไงนี่ไง ฉกมาได้ตัวหนึ่งแล้วก็ออกไปเพราะเรามีแข็งเราต้องกล้าเล่น เนี่ยครับข้อดีของการเอาแข็งมาคือมันเล่นจังหวะแบบนี้ได้นะ คือเราเข้าไปฉกแล้วเราก็กดแข็งแล้วก็ออกมา แต่เขาต้องไม่จับเราได้จังหวะที่เราหยุดจากหายจากอาการแข็งนะ โอเคความสโลว์หมดแล้วแบบนี้ก็เหลือแค่ทำเว็บปิดเกม9 นาทีวะเอ้ยเกมมันเร็วมากเลยวะโอ๊ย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  ได้ไหมโอเคได้ป้อมแล้วได้ป้อมกลางแล้วเว็บล่างมีนะเพื่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหแรงจัดเลย อุ้ยมันดูดได้แต่ผมเล่นไม่ได้เลยผมโล โอ้ย ไปหาที่ฟาร์มหาที่ลงหาที่เล่นดีกว่า รันดอบนเฮ้ยบน2ว่ะ เฮ้ยขอได้ไหม อุ้ยอุ้ยสะดุ้งนะ สะดุ้งนะถ้ามีดาบคีคือล้มแล้วนะเมื่อกี้ คือมันจะบวกความแรงคีนะ ดาบคีอ่ะมันมีบวกความแรงคีด้วยนะ อุ้ยมีสะดุ้งดิ สะดุ้งดินะเอ้ยรันดออ่ะ อุ้ยขอ mage ได้ไหมเล่าขอ mage ได้ไหมเล่าขอ mage ได้ไหมเล่าแล้วก็หนี แล้วก็หนีไป หนีไป แล้วก็มาเอาบู คือถ้าแบบเนี้ย ท่านจะทำแบบนี้ได้บ่อยๆนี่คือป่าเขาแน่นอนว่าไม่เกิดแน่นอนนะ แทบจะทุกเกมไปแหละถ้าเราเวทได้แบบเนี้ยแล้วคือ Nakroth มัน ตัวจับมันค่อนข้างน้อยนะ ในเกมนี้แทบไม่มีเลยแหละไม่มีตัวจับ Nakroth เลยเกมเนี้ย อุ้ยได้ป้อมเนี่ยได้ป้อมนั้นเนี่ยอุ้ยอุ้ยเกมแบบนี้เร็วจัดเร็วจัดไปบนสูงไปอุ้ยเกือบตายเกือบจะอุ้ยมันดึงได้ ดึงได้มันดึงได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกได้ดับคีเลยว่าได้ดับคีเลยว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้งแรงจัดแรงจัด แรงจัดจัดเลย แรงจัดจัดอยากได้ดาบคีแล้วว่าหาตังค์ซื้อดาบคีดีกว่า ตอนนี้เรามีดาบคีแล้วขอ test หน่อยได้ไหมอุ้ยฟันไม่คีเลยว่ะ พอมีดาบคีมันฟันไม่คีพอไม่มีมันฟันคี อะไรของเกมอ่ะ ไปให้เพื่อนไปครับบู เราต้องหัดใจดีใจกงใจกว้างมั่งนะเรามีอยู่เราก็แบ่งเพื่อนบ้าง มันเล่นแล้วอะทีมเรา คือใครมันได้ dark วะเนี่ยทำไมมันปล่อยเลนกลางวะเนี่ยไม่ปล่อยบนนะอุ๊ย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 แรงนะแรงนะแรงนะ ผมก็แรงเขาก็แรงว่ะ ผมก็แรงเขาก็แรงว่ะ ไปฟาร์มรีเลือดแล้วไม่อยู่แล้ว ผมว่าเริ่มอันตรายแล้วว่ะ คือถ้า late game คือฝั่งเขาแรงมากนะ ตัวเขาแบบนั้นอะเรียวมะปืนลันดอนี่คือแรงจัดเลย แล้วมีอิกกี้ด้วย โหคือจะได้ต้นเกมแต่เสีย late game เหรอไม่ใช่ดิแบบนี้อุ้ยอิกกี้มันแหลมจัดเลยว่ะ ไม่กล้าเล่นว่ะโหเป็นร้อยเลย คืออันตรายละเริ่มอันตรายแล้วเรามีเกิดก็จริงอะเรามีเกิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โหหลอดดำ เกือบล้มเกือบเสียเกิดฟรีโหไม่อยู่แล้วไปดิ คือเพื่อนต้องใจเย็นๆหน่อยไหมต้องทำ wave หน่อยไหมทำ wave ขึ้นบ้านเนี่ยเหลือแค่ป้อมเดียวเนี่ย มันแรงเกินเพื่อน ทำ wave หน่อยไหมเออเรามีสับเขียวแล้วว่ะอุ้ยตรงกลางตรงกลางน่าเล่นมากเลย มันไปลึกไปว่ะ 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 อุ้ยโอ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 เคโอเค โอเคนำมาสองตัวอุ้ยช้างจะตายช้างจะตายช้างจะ เว้ยโอ้ล้มก่อน เว้ยชิบหายแล้วชิปไม่ชนด้วย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วชิปไม่ชนเลย ชิปไม่ชนเลยอุ้ยชิปชนแล้ว โอเคแล้วสามทางครับ จบได้ปะวะ จบได้ปะวะ ไม่โอ้โหไม่ใช่แล้วโอ้ my god ดีนะไม่เสีย dark คือผมตายตอน15นาทีอุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ผมว่าเสียจริงว่ะเพื่อนหายหมดเลย เพื่อนหายหมดเลย โอ้โหแล้วมันแรงจัดเลยคือจังหวะเมื่อกี้ผมจะไปเป็นแลกบ้านเว้ยแต่แม่ง creep หมด โอ้โหอุ้ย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 มัน low หมดเลย มัน low หมดเลย โอ้ตามใครไม่ได้เลยวะ คือ creep มันหมดจังหวะเข้าไปเอ้ยเอ้ย อูลุงนี้หน้าต่อมันไม่มีเคียวนี่หว่า โอ้เห็นม่วงๆก็นึกว่าเคียวมันเป็น buff dark โอ้จังหวะนั้นโคตรเสียดายเลยมัน creep มันหมดพอดีอะนึกว่าจะแลกบ้านได้ แล้วคือแลกบ้านได้ไม่ แลกบ้านได้ไม่ได้ไม่พอคือ เสีย dark ด้วยเพราะว่าผมตายจังหวะ15นาทีพอดี โคตรซิทคอมอะจังหวะ แต่เราไม่น่าแพ้มั้งเขาน่าจะได้ dark มายื้อเฉยๆนะคิดว่า โอ้โคตรโคตรแย่เลยจังหวะ โคตรไม่เป็นใจอะ เพื่อนทำ wave ก่อนนะไหม เพื่อนผมแบบจ้องจะบวกอย่างเดียวเลยไม่ทำ wave เลย คือเขาน่าจะได้แค่ dark มายื้อครับคิดว่านะ เฮียตัดเลยแล้วกันไม่น่ามีตัวมา ตัดสูงด้วยมาดิ อย่าเผลอนะเผลอผมตีบ้านแตกนะ เซตเนี้ยผมฟันบ้าน 3-4 ทีคือแตกนะโอเคมีเกิดมีเคียว ยังไง ยังไง โอ้มีแต่ตัวโลเลยวะปืนมีเกิดนะ มาดิ อุ้ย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 โอเคโอเคอุ้ยเสียเกิด แย่ละ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่แล้วยาโห2ตัว โอเคเขาน่าได้ dark มายื้อบ้านจริงครับเขาน่าสวนเรายากอยู่ ปืนเกิดเด คือที่มันลำบากผมตอนนี้คือมันเป็น2 carry คือเป้าหมายผมต้องเลือกตัวไหนตัวหนึ่งไง คือเลือกตัวใดก็ตามอ่ะถ้ามันตายก็คือมันเหลือยังเหลืออีกตัวนึงตีบ้านได้อุ้ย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 อูไม่ชี้แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะอูไม่รอด เป็นแสนเลยว่ะเว็บบนเสียป้อมชัวร์ ไม่น่าทัน โอ้โห dark จะขึ้นว่ะ20 วิ ถ้าเสีย dark ตัวนี้คือเราแพ้แหละ บอกเลย ต้องไงเพื่อนตายอ่ะ โอ้ยมันเหนื่อยว่ะทำไมต้นเกมมันสบาย late game มันเหนื่อยอย่างวะ จะ20 นาทีนะอีกไม่กี่วิเนี่ย อุ๊ยดึงช้างได้ โอ้ my god เหนื่อยจัด อุ๊ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน อุ๊ยถ้าดึงได้นะเอาแล้ว โอ้ my god ผม ต้องหาแบบจังหวะเข้าดีๆว่ะ แล้วก็ต้องภาวนาด้วยให้เข้าไปแล้วมันติดคีอ่ะคือไม่ใช่แบบจังหวะที่โอ๊ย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 โอ้โหแรงจัด ไม่ใช่จังหวะที่ผมมันไปตายเมื่อกี้ที่โดนเรือมะจิ้มตายตรงกลางอ่ะ คือโอ้โหต้องสับหาดูเรื่องเลย คือถ้าเข้าไปแบบนั้นไม่คีนี่คือแบบ damage ผมหายไปเยอะมากนะคือเหมือนมีดาบพีแต่ไม่ได้ใช้อ่ะ มาวัดไปเลยตีไปเลยแล้วกันเขาน่าจะออกมาไม่ได้เขาติด wave บนอ่ะ อุ้ยจะเสียเกียวไหมเนี่ยโอเคไปครับ ฟาร์มรีเลือด ให้เพื่อนทำกลางก็ได้ไปกูทำล่างให้เพื่อนไป เพื่อนทำมาเลยกูทำล่างให้โอ้โหเพื่อนไฟกลางแล้วว่ะ ตามไปอยู่ใจเย็น ใจเย็น โอ้โหมีแต่ตัวโลเลย ฟันไม่ถึง อุ้ยกับโดน ถ้าโดนน่าต้องแบบหารีเลือดจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิไม่ขี้เลย เพื่อนเปิดแล้วว่ะเพื่อนเปิดแล้วว่ะเพื่อนเปิดแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยเสียเคียวเสียเคียว เสียเคียว เสียเคียวแล้ว อุ้ยเพื่อนไฟสวยจัด ขอเอ้ยมันเหลือสิเอ้ยมันหมดแล้วนะ ขอเข้าเฟรมหน่อยขอเข้าเฟรมหน่อยอย่าเพิ่งได้ไหมอู่ไม่ทัน อู่แล้วพอเพื่อนจะจบเราไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้แล้วพอเพื่อนจบได้เราไม่ได้ทำอะไร อู้อะไรวะเนี่ยทำไมเป็นแบบเนี้ย เพื่อนไม่น่ารักเลย เกือบแย่โคตรเหนื่อยเกมเนี้ยผมบอกเลย โอ้ดาวที่21ว่ะ เออเหนื่อยชิบหายอย่า